ดีค่ะมาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel เด้อจ้า โอ้ยก็เป็นยังซี่ละพี่น้องลกลกลุงลุงลังลังลกลกลุงลุงลังลัง กินอะไรเยแก้ว สลัดจ้ะ ไม่อย่างกล้องเจ้าคือตั้งสั้นอ่ะตั้งซี่จ้ะเนี่ยแล้วก็อันนี้ผัดถั่วงอก แกงส้ม บักคุงแกงส้มบักคุง แกงส้มบักคุงเด้อจ้า แกงส้มบักคุงเด้อจ้า พี่น้องข่อยว่าข่อย เห็นมูเจ้าเห็นที่เห็นปากข่อยบ่เนี่ย
ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ ดูเกิด อะไรเนี่ย ปลาทูโกสองตัว อะไรเนี่ยสลัด เนี่ยสลัดผัก ก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง น้ำสลัดหกไหมยายแก้วว่ามักน้ำสลัด ไม่ได้เค็ดเองหรอกซื้อเขามาเนี่ย อันนี้จังเฮ็ดเอง เมนู กดน้ำเด้อ มึงเจ้า ใครว่าใคร เห็นเบิ้งมูเจ้าสิเด้อ ตั้งกล้องสูงแท้ ขากล้องมันสูงแต่มันปรับไม่ได้ วันนี้เอาขาตั้งกล้องตั้ง มันก็จะเป็นขายาว เด็กแก้วปรับไม่เป็น ก็เลยเอาเป็นอย่างนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฮัลโหล <laughs> กดน้ำอย่างมึงเยอะแท้ กดน้ำกินแล้วมัน ตั้งเบาๆจ้ะ ไปที่ไปเอาเลยนั่นด้วยกินสองทางเลย กินสลัดด้วย สลัดเด้อพี่น้อง คุเลคุเล กินทั้งซี่อ่ะ อันนี้มันก็มีไขมันด้วยนะแต่ไขมันมัน ส่วนน้อย มีไข่ครึ่งลูก แล้วก็เป็นมัน จวดไปเด้อพี่น้องเด้อมาจวดน้ำกันเด้อ แซ่บๆน้ำกันเด้อ งานบ้งขอโทษเด้อจ้าเจ้าเก้าหันบ้ง ข้าวไรเบอรี่ วันหนึ่งกินแค่หนึ่งกล่อง กินแค่แบ่งครึ่ง อันนี้จะกินตอนเย็นแต่ว่าไอ้น้ำสลัดมันหก เดี๋ยวแก้วเลยไม่ต้องกินช่วงเช้าเลย
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่
มาเด้อจ้า
เข้าเต็มห้องใจ
ผัก
ลมเอ้ยลม
นี่ก็เป็น แครอท
ห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้อง
มันหลายเรื่อง ผัดถั่วงอก ใส่เต้าหู้
ลม
ใส่เลือดหมู
ลม ลมหนาว
ไม่ใส่น้ำมันแล้วจ้ะ
ห่วงเขา
ผัดใส่น้ำใส่กระเทียม เอากระเทียมลงไปผัด ต้นหอม
ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
ฮ้อน
เอ้ยลม
ไม่ใส่ผงปรุงรส
พัดห่วงเขา
เป็นไรคือไม่ใส่ผงปรุงรส เล็กแก้วใส่น้ำปลา ใส่ซอสมะเขือเทศ
เข้าเต็มห้องใจ
ตัดเกลือ ชมพูลงไป แล้วก็ผงคีโต
ลม
ผงรสดีคีโต
ลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้อง
อร่อยอร่อย อร่อย งึดจะกล้องใหญ่
ลม
เฮ้ยงึดจะกล้องหลายพี่น้อง
ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
ขออนุญาต
ลมเอ้ยลม
กินตั้งสองคำหน่อย
ลมหนาว
เพราะยายแก้วกินสลัดแล้วไง สลัดนี่มันก็มีแป้งมีลูกเดือยมีมันมี ข้าวโพด
แต่ความเหงาเข้าเต็ม
มันไม่จำเป็นต้องกินข้าวกล้องก็ได้ แต่จะกินแค่สองคำ จำนี่เยอะจ้ะคลิปเอนั่น
ลมหนาวพัดหวงเขา
คลิปกิน
ลมเหนือ
คนที่เป็นไขมัน
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้อง
ต้องทำใจเด้อจ้าอ๋อลืมไปว่า ใส่บักพริกน้ำ ผัดถั่วงอกใส่บักพริกน้ำเด้อ พริกแห้งพริกสดพริกหยังก็แล้วแต่แล้วแต่มัก
ลมเหนือ
กรอบ กรอบถั่วงอก
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดหวงเขา
รส
ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความ
เนื้อสัตว์ได้มาจากไหน
เข้าเต็มห้อง
ได้มาจากเต้าหู้ แล้วก็เลือดหมู
ลมเอ้ยลม
กินเลือดแต่ไม่กินเนื้อ
ลมหนาวพัด
อันนั้น
ลมเหนือพัดมา
นานๆกินอกไก่
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
อกไก่ก็ต้องเอามาเวฟด้วยพี่น้อง แล้วก็กินกับสลัด ผักสดเนี่ย
เอ้ยลม
เผ็ดหลายพี่น้องยายแก้วกินเผ็ดพอได้เด้ แต่ยายแก้ว หากใส่พริกเยอะ
ลมเหนือพัดมา
มันสิปวดท้อง หนึ่งสอง
เข้าเต็มห้องใจ ลม ลม ลมหนาว
ฮ้อนโอ๊ย
ลมเหนือพัดมาเบา
ข้าวกระเด็นออกปาก
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
เผ็ดเผ็ดน้ำตาไหล
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดหวง
ไอ้แก้วคือนั่งห่อตัวแท้นั่งยืดตัวก็หมูเจ้าไปเห็นเนาะ ถอยออกมาหน่อย
ความเหงาเข้าเต็มห้อง
มันต้องกดน้ำหน่อย มันจะไปเห็น
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดหวงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความ
งึดตะขาตั้งกล้องเลยวะ
เต็มห้องใจ ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
ถั่วกินเผ็ดไม่ได้ ใส่ ดูแกงต้มดิ
ลมหนาวพัด
แกงต้มนี่ เหลือเด้อพี่น้อง
ลมเหนือพัดมาเบาๆ
ใส่หัวไชเท้าใส่ มะละกอ เนี่ยหัวไชเท้ากับมะละกอ
ลมหนาวพัดห่วงเขา
ไอ้แก้วกินผู้เดียวลูกบ่กินน้ำ
พัดมาเบาๆแต่ความเหงา
เขากินบ่เป็นเนี่ย แกงส้มก็กินบ่เป็น ผัดถั่วงอกก็กินบ่เป็น แก้วก็ใส่พริกหลายใช่ปะ คอยนึกตัวเองหลาย
ลมหนาวพัด
เผ็ด คุยอันนั้นออกแล้วพี่น้องคุยพริก
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
ฮะ บักพริก50หน่วยได้มั้งเท่าอายุเลย
เข้าเต็มห้องใจ
ใส่บดถุงเลยกุลุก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 
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมา
ว้า
เข้าเต็ม
แก้ว เป็นลมละ พริกเผ็ด เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง
ลมเอ้ยลม
กินมันก่อนนะ
ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็ม
โปรตีนมาจากไข่
ใจ ลมเอ้ยลม
เป็นไขมันกินได้ครึ่งฟองนะ
ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆ
ไม่ได้กินทุกมื้อเลยพี่น้อง อาทิตย์ละหนึ่งครั้งต่อครึ่งฟอง ยายแก้วเฮ็ดจังซี่ล่ะ ตอนนี้ยายแก้วลดลงมาเหลือ
ลมหนาวพัดห่วงเขา
70 70 76
พัดมาเบาๆแต่ความเหงา
ช่างมาเช้าเนี่ย
เต็มห้องใจ
เหลือ76ตอนแรก82ตอนนี้เหลือ76ตอนแรก120โล มาเหลือ82มาเหลือ60 62มันขึ้นมาอีกพี่น้องกินยา ตอนนั้นปรับยาไปยายแก้วบ่เป็นสบายกินยาปรับยาพวกภูมิแพ้พวกอะไรมันก็เลยน้ำหนักขึ้นมาก็ทูดขึ้นมา ถึง85ตอนนี้มันคงจะแบบคงที่แล้วมั้งยานะยายแก้วก็เลยลดลงมาอีก ลดลงมาเหลือตอนนี้เหลือ70 70 76
ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
กระดูกไอ้นั่น กระดูกกระโพด
ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
ผัก ก็เกิดใจ
ลม
เห็นบ้าง
หนาวพัด
เต้าหู้ เอาไว้ตรงนี้มันจะได้สวยๆ ยอด
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
ของคุณเขาตัดก่อน ชอบเผ็ด
ลมหนาวพัดห่วงเขา ลมเหนือ
แก้วเผ็ดขอกินสลัดก่อนด้วยพี่น้อง
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้อง
1 2 3ไป
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดห่วง
1 2 3ประมาณ ไปเนาะ จังหวะ
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้อง
กินด้วยว่าวด้วยขอโทษกับพี่น้องเด้อ1 2 3มา
ลมหนาวพัดห่วงเขา
1 2 3มา
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ ลมเอ้ย ลมหนาวพัด
น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงา เข้าเต็มห้องใจ
กินคนเดียวนะ แล้วถ้ามากก็ดกได้ วันหนึ่งใช้หมดอยู่แล้ววันหนึ่งกิน3 ขวดต่อ
แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
<laughs> เอ้ย โอ้ยสิเฮ็ดตลกให้มุดเจ้าน้ำเขาตะบูพี่น้อง โอ้ยสิตายแก้วสิตายซะแล้ว หนึ่งต้อง มา
พัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็ม
3 ขวดต่อ1 วัน เนี่ยขวดพี่น้อง อย่างจะแก้วกินเก่งบ่ จะแก้วกินน้ำเก่งเด้3 ขวดต่อหนึ่งอันนี้แม่ ลูกบอกป้า แม่ทำไมกินน้ำเก่งแท้วันนึงอะจักยายแก้วหิวไหม กินไหมยายแก้วหิว อร่อยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวมาใหม่ โอ้เป็นจะนายแก้วเนาะ เว้ากับกล้องลงหยันเบิ้ง คลิปอาหาร เมนู ให้มันเจ้าเบิ้งโอ้โหโอ้โหหนักพี่น้องหนักโอ้ย
แต่ความเหงาเข้าเต็ม
เดี๋ยวแก้วกราบขอบคุณเป็นอย่างมากเด้อจ้าผู้ใดเข้ามาเบิ้ง ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามให้ยายแก้วนะเด้อข้อสำคัญกดติดตามให้ยายแก้วนะเด้อจ้า ยายแก้วกราบ ระวัง เท้าเอาระวังเท้ามุท่านเลยจ้า ซอยเหลือยายแก้วนะเด้อจ้าซอยเหลือคนยากคนจนจ้า ซอยเหลือ แม่เลี้ยงเดี่ยว คันอยากทำบุญทำทาน อยากทำบุญทำทานให้ ไปพบภูไปแบบไงแบบชาตินี้และชาติหน้า ก็ขอให้ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากคนที่ไม่มีแบบ หากินคนเดียวจ้ะหากินคนเดียวหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าแบบอยู่กับลูกกับเต้าเสียจ้ะ ขอคนละ1ไลค์นะจ้ายายแก้วออนบอลเลยจ้าฮักสุขุสุขคนด้วยจ้าทำไงวะพี่น้องทำไงทำงี้ดีกว่าเนาะ ฮักนะจ้า ปีนี้ปีนี้ <laughs> ยายแก้วเฮ็ดบ่เป็นเนาะคนโบราณเนาะ ยายแก้วกราบขอบคุณเลยจ้า ขอให้ยายแก้วได้เกิดจาก YouTube เนี่ยเด้อจ้า ยายแก้วจะได้มีเงินมีทอง บ่แม่นมีเงินมีทองจากอันนู้นอันนี้เด้อ มีผู้ติดตามเยอะๆแล้วก็มีรายได้ขึ้นมา ซอยเหลือลูกซอยเหลือเต้าที่ได้ส่งลูกเรียนมันลูกหลงมาคนนึงแม่แล้วก็หลานอีกผู้นึงพ่อแม่ก็บ่เอาพ่อแม่ก็ต่างคนต่างมีผัวใหม่เมียใหม่บ่กลับมาเบิ่งลูกเลย ก็ทิ้งให้ยายแก้วเป็นภาระอีก ลูกเฮาก็พอลูกเฮาแล้วก็ลูกเฮาก็กำลังเรียน ลูกเขาก็กำลัง12ขวบหลานตอนนี้ก็9ขวบ เลี้ยงมาสู้กันมาน่ะตั้งแต่3ตั้งแต่แบบเบาะ แล้วก็อีกคนนึงที่ว่าผัวยายแก้วทิ่มไปนะก็ท้องได้6 เดือนก็ทิ่มไปยายแก้วก็คลอดออกมาก็เลี้ยงดูกันมาเจียบ กันมาจนอายุ10ขวบ12ขวบแล้วจ้ะ อันคนอยู่ใน Facebook แหละในไอ้นี่แหละ YouTube แล้วจ้ะอันสองคนพี่น้องแหละ สองคนน้าหลาน ช่วยเหลือเด็ก ถ้าช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือคนแก่ คนยากคนจน ก็ทำ YouTube หรือก็ทำเพจทำติ๊กอะไร Facebook ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อจ้าแล้วก็เพจยายแก้วก็เป็นเพจแก้วตาพากินจ้ะ Facebook ก็กันวาสิตาอยู่ทางธรรม กันวาสิตาอยู่ทางธรรมเพจอะแก้วตาพากิน search เข้าไปเบิ่งแล้วไปกดติดตามให้แก้วในเด้อจ้ายายแก้วก็ได้แต่แชร์ไปจากเพจจากไอ้ Facebook ไปหาเพจ Facebook จากหาเพจบ่มีคนเลยแม่จ้ะพี่น้องค่อยแบบสงสารตัวเองเด้อบางทียายแก้วเว้าไปเว้ามายายแก้วก็ฮ้องไห้เด้ยายแก้วก็ฮ้องไห้ตัวเองเด้กูเฮ็ดมา5 ปี 6 ปีก็บ่มีคนเบิ่งกูบ่า แล้วก็ผู้อื่นเฮ็ดคือมีคนเบิ่งกูก็กดเพื่อนกดเพื่อนเข้ามา เพื่อนก็เข้ามาเพื่อนกูก็กดเพื่อนคือกัน 5,000 คนเฟซบุ๊กก็ได้ เพจก็กด เพิ่มเพื่อนเข้ามา ให้มันมีคนแล้วก็เฮาเพื่อเฮาจะขายของขายหยังที่จะมีรายได้ขึ้นมาเจือจุนลูกหลาน บ่มีคนเข้ามาเบิ่ง ยายแก้วก็สงสารแต่ยายแก้วก็มานะเฮ็ด5 ปีแล้ว ยายแก้วบางเทื่อก็อาจหายไปจากช่วงนึง จากไอเนี่ยเฟซไอ YouTube เนี่ยเพราะยายแก้วบ่สบายจ้ะยายแก้วก็เลยบ่ได้ลงคลิป ก็กดติดตามกดสงสารยายแก้วเด้อจ้ะยายแก้วก็ฝากไว้เท่านี้แหละจ้ะ กราบขอบพระคุณยังหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ยายแก้วบ่ได้เอาน้ำตามา เรียกร้องอีหยังหรอกจ้ะแต่ว่ายายแก้วเหลือตนตัวเองว่าเฮ็ด YouTube เฮ็ดหยังนำเขาหรือก็เฟซบุ๊กนำเขาบ่มีคนมาเบิ่งข่อย ข่อยก็น้อยใจ ข่อยก็น้อยใจก็เพื่อนก็กดแล้วคือบ่มีหรืออีหยังข่อยเฮ็ดอีหยังบ่เป็นหรือ ข่อยกดอีหยังบ่เป็นคือบ่มีคนมาเบิ่ง แต่ว่าลงไปลงรูปไปก็มี50 60คนนั่นแหละจ้ะแต่ว่า คันยายแก้วไลฟ์สดหรืออีหยังเนี่ยบ่มีคนมาเบิ่งเลยยายแก้วก็เลยตนตัวเอง ฝากเด้อจ้า ฮักกูทุกคนเด้อ เอาน้ำตามาอ้างเด้อจ้า บ่แม่นอิหยังดอก สงสารตัวเอง